สมันมนแมนลูกเออกิจะกิจะเออสมันใหยังลูกเออสมานให้ยังลูกฮะงาม่ยงงา่ย่งเลฮะหห้ามลินอยู่แล้วพ่เดียว สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุงเอ้ยสบายดีสบายดีเดอ้อสมานได้หาเดือนเกสิบเจ็ดวันแล้วสมานใหญ่แล้วเดอ้อคอยได้หาเดือนเกสิบเจ็ดวันเดอ้อใหญ่ที่เป็นบ่าวแล้ว ตมานเห็นยังตมานมานเอ้ยเห็นยังลูกทรับเห็นยังเฮ้ยสมานเห็นยังนาะเจอดื้อเด้อเห็นดิหากระป๋านำแล้วใช่หรือหอนไหลเนาะหอนแห้งอยู่บ้านเทำอย่าเนาะ cúm chịu phấn cả bộ tốt khăn tô cả man mà ơi man nhỉ này lộ man ơi nhỉ man này luôn man ơi anh ấy nhỉ man này luôn ui sẽ chốt mơ. E, e, lộ. E, e, e. เอิงเบิ้งเบิ้งเบยาลาเบิ้งเบิ้งเบิ้งเบิ้เบ้งเบิ้งนี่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 เน้เฮ้ยน่นนันน่นอบมหากล่องนั่นนัานนคนดื้อนั่นแบมหากล้องอีกแล้วคอยใหญ่แล้วเด้อ้าลูกเดนี่เหนขวอยกำลังนังยินโล ขอยยางไปหาอีเมกอยู่ในเฮือนนี่ก็ได้แล้วน่ะน่ะนี่น่ะนานเจ้าเข้ามาแล้วดีๆนะอันนี้ดคนขี้ดื้อนะเอาๆๆๆๆๆๆๆเอาๆๆๆๆๆจะเอเอ้